ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมครับแมนน้อยนะครับ วันนี้ก็มีตัว Civic ครับ โอ้โห ตัว FB นะ หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบสอง ครับ คันนี้บอกเลยว่าผ่อนแค่ หกพัน ครับอ่าเลขไมล์แค่แสนสามกับราคาโคตรถูกครับนะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน ครับ ผ่อนอีกทีผ่อนปีหน้าครับ โอ้โห สวยๆ หนึ่งคัน คันสีดำเพิ่งเข้ามานะครับนะ สองเก้าหกเจ็ด ครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยครับ ใครอยากได้คันนี้บอกเลยว่าออปชันด้านในครับนะจัดเต็มแน่นอนแล้วก็สวยด้วยส่วนลูกค้าต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพครับเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้าน ผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศนะครับ ก็รีบติดต่อมาส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรี วันนี้ก็มีตัว Civic ครับ เอฟ บี ครับนั้น หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบสอง ครับ เลขไมล์แค่แสนสามครับนะ โอ้โห สวยๆ คันสีดำอีกหนึ่งคันครับ เป็นตัว เอฟ บี นะครับ คันนี้ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน นะครับนะ ตลอดอายุสัญญาครับนะ ผ่อนได้ หก ปี แต่ผ่อน หกพัน นะ บอกเลยว่าหมดไวแน่นอนนะครับนะ ใครอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเหมือนกับที่ผมบอกเลยนะครับ ซื้อกับผมได้เหมือนกัน ผมมีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะครับนะทั่วประเทศครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนี่ครับนะผมส่งหมดเลยผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์นะครับ ส่วนไม่ต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะ คนที่อยู่ต่างจังหวัดครับ สามารถซื้อได้เหมือนกัน เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้าน คันนี้สวยๆครับหน้าป้ายทะเบียน สองเก้าหกเจ็ด ครับ ดอกเบี้ยบอกเลยว่าไม่ได้แรงมากนะ ปี สองพันสิบสอง ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ที่ผมคำนวณมาประมาณ หกพัน กว่าบาท ถือว่าโอเคอยู่ ได้ขับตัว หนึ่งจุดแปด ด้วยครับ แรงม้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะ ลื่นปืดปาดแน่นอน และตัวนี้คนตามหากันเยอะนะครับนะ คันสีดำเงาๆคันนี้เลยครับ ฝากระโปรงครับนะ ไม่มีแบบว่า โอ้โห รอยลักยิ้มนะ สันเหลี่ยมคมๆ แล้วก็ด้านหน้าของเขาครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยครับนะ พร้อมกับตัวกระจกครับนะ ใสๆสวยๆแบบนี้ครับ ด้านล่าง โอ้โห ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกัน เป็นหลอด multi reflector นะครับส่วนกระจังครับลงโครเมียมด้านล่างลงมาเป็นสีดำเป็น no black แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอน คันนี้ใครอยากได้รีบติดต่อมาหาผมครับ ด้านข้างฝั่งซ้ายครับนะคมๆสันเหลี่ยมคมๆแบบนี้เลยนะครับล้อแม็กอลลอยครับ จากโรงงาน Honda นะครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็กระจกเนี้ยพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วด้วยครับนะเดี๋ยวผมให้ดูล้อก่อนนะครับอ่า ก่อนจะไปดูล้อครับนะเรามาดูแกลบก่อนระหว่างกันชนด้านหน้าครับแล้วก็ตัวรถไม่มีอ้านะให้ดูก่อนนี่ครับเดิมๆสวยๆรถเกรด A ต้องที่นี่ครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอน ส่วนยางปี สองพันยี่สิบ ผมดูแล้วต้องได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นเลยนะครับนะฟรีนะครับนะเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะครับแล้วก็ล้อแม็กสวยๆครับนะมาในขนาดขอบ สิบหก นะครับนะขอบ สิบหก ก็ถือว่าโอเคนะ แจ่มด้วย แล้วก็รอยปีนฟุตบาทก็ถือว่าน้อยนะครับนะไม่ได้มีเยอะมีอะไรอยู่ในสภาพดีเป็นล้อแม็กของแท้อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยเลย แล้วก็ภายในซุ้มล้อนะครับนะผมให้ดูก่อนนี่ครับ ตัวโช้คการแต้มสีจากโรงงานนะครับนะอยู่ครบปกติตัวกิ๊บอยู่ครบปกติสันเหลี่ยมคมๆมือจับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ พร้อมกับไฟเลี้ยวครับยังเป็นหลอด multi-reflector อยู่ แต่ในเครื่อง หนึ่งจุดแปด ผมว่ากำลังโอเคนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าลื่นปืดปาดแน่นอน และที่สำคัญครับ ตัวกระจกของแท้จาก Honda กับนะอาจจะมีฝุ่นอาจจะมีอะไรนิดนึงนะครับ ก็ใครอยากได้รถราคาถูกนะ ใครเป็นสาวก Honda ผมแนะนำคันนี้นะครับ ผ่อนแค่ หกพัน ผ่อนแค่ หกพัน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์กับไลน์อยู่ด้านล่างแล้วผมแนะนำให้โทรหาผมดีกว่านะครับ เป็นตัว เอฟ บี ใครตามหาห้ามพลาดนะครับ อ่าก็สวยๆด้านหลังสวยๆนะ อยากได้ของแถมอยากได้อะไรเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาได้ คันนี้รองรับ อี แปดห้า ได้ด้วยนะ สูงสุดเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับนะสำหรับใครที่เป็นสาวกนะห้ามพลาด แล้วก็กล้องหลังโคตรชัด สวยๆใสๆเลื่อมๆแบบนี้ครับนะโอ้โหความเงาครับ ลูกค้าคนเก่าดูแลรถดีมากนะครับ ก็ล้อแม็กสวยทั้งสี่ล้อนะครับนะสวยทั้งสี่ล้อเลยสันเหลี่ยมคมๆมีกันสาดให้แล้วเรียบร้อยครับนะสภาพหลังคานะครับ สีสวยแจ่มๆสีไม่แตกแบบนี้ครับแล้วก็ที่สำคัญห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางครับและที่สำคัญนะเอกลักษณ์ของ ตัว Honda ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะ ประตูเปิดได้กว้างมาก นะครับนะนี่คือข้อดีของ Honda นะครับขึ้นลงสะดวกสบายแน่นอน และตรงพื้นครับมี scuff plate ให้ครับนะเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่นะของแท้เลยเขียนคำว่า Civic นะครับนะอ่านะครับนะแล้วก็ตัวเบาะนี่ครับ สวยๆอาจจะมีย่นนิดนึงนะครับนะแต่ธรรมดานะรถมือสองปี สองพันสิบสอง แต่ใครอยากให้ผมแก้ไขให้สามารถแก้ไขได้นะ เดี๋ยวผม หุ้มให้ใหม่เลยก็ได้นะครับนะอ่าแล้วก็ตัวเบาะนี้ไม่ขาดไม่ยุบตัวอยู่แล้วนะครับนะแต่ก็มีนิดๆหน่อยๆที่มันย่นนะครับถ้าใครอยากให้ผมแก้ไขให้เดี๋ยวผมแก้ไขให้ในส่วนนี้นะครับก็เบาะคู่หน้าสีสวยครับนะสภาพของหลังคาด้านบนนะครับรอยยันมหาอุดแทบไม่มีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญกระดูกงูขออนุญาตดึงให้ดูนะครับ นี่เลยจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบครับนะสีเดียวกันกับตัวรถและพื้นผิวเป็นเปลือกส้มแบบนี้ครับ ไม่มีการโป๊ะแน่นอนนะครับนะเป็นสีเดิมจากโรงงานจุ่มทั้งคันนะครับนะสีแบบนี้เป็นการจุ่มทั้งคันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะครับนี่เลยนะเขาก็จะมีไฟมาให้นะครับเป็นสแตนเลสแท้นะสามศูนย์สี่ไม่ขึ้นสนิมแน่นอนแล้วก็ในส่วนของคาน A ครับบานพับบนกับล่างครับ ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมแบบนี้ครับแล้วก็คาน B ที่หนึ่งครับหัวน็อตให้ดูก่อนนี่ครับ คมกริบ บอกเลยว่าคมกริบแล้วก็เรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์ผมเหนือๆอยู่แล้วนะใครอยากสอบถามข้อมูลการซื้อรถคันนี้ผ่อนแค่ หกพัน ต้องคันนี้เลยนะครับนะขออนุญาตเปิดกระดูกงูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เลยนะ นี่นะสวยๆอีกหนึ่งคันครับอ่าอีกหนึ่งฝั่งอีกหนึ่งฝั่งจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบสีเดียวกับตัวรถและพื้นผิวเป็นเปลือกส้มแบบนี้นะครับนะและที่สำคัญครับถึงเขาจะเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะแต่บอกเลยว่าออปชั่นครับไม่แตกต่างจากตัวปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะตัว เอฟ ซี เลยนะครับนะนี่ คอนโซลครับตรงประตูนะ ออโต้ไฟฟ้าแล้วนะกระจกออโต้ไฟฟ้าครับฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกมีมาให้ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วด้วยครับไม่ใช่พับมือนะครับคันนี้ตอบโจทย์สุดครับได้เครื่อง หนึ่งจุดแปด ด้วยนะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า ลื่นปื๊ดปาดผ่อนแค่ หกพัน ผ่อนอีกทีผ่อนปีหน้าครับ ผมอะไร multifunction นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรมั่งมี cruise control ล็อกความเร็วให้แล้วเรียบร้อยนะถ้าเป็นสมัยก่อนครับปี สองพันสิบสอง นี่คือรถที่ดีที่สุดครับ มีระบบล็อกความเร็วให้แล้วเรียบร้อยนะสวยๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันภายในแล้วก็เบาะคู่หน้าครับเนี่ยไม่ขาดนะครับนะเบาะไม่ขาด รอยยุบตัวไม่มีนะครับนะสภาพดีเป็นเบาะสีเบจแบบนี้ด้านหน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับ นะเบาะไปปรับปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยให้ดูก่อนนี่ ระบบไฟฟ้าดีมากนะครับนะหมวด Econ มีมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมกับหน้าจอบน เอ บี ครับมีมาให้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มา ขออนุญาตเข้านะครับนะเข้ามานะครับ กุญแจของเขาเป็นแบบไหนนะเป็นแบบไหนเดี๋ยวขออนุญาต เอากุญแจแป๊บนึง อ่ากุญแจอยู่ห้องดังผม อึ๊บอ่ะโอเคนะครับมานี่กุญแจเป็นแบบนี้นะเป็นแบบเสียบไขแล้วก็เป็นรีโมทในตัวนะครับสามารถเปิดฝาท้ายจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ขออนุญาตเสียบไขครับเหยียบเบรก อ่าครับนะหน้าจอของเขามี A แล้วก็ B ครับนะตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับขออนุญาตลดเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าก็สวยๆ ตรงนี้ก็สามารถบอกอ่าพวกน้ำมันนะครับนะน้ำมันโลน้ำมันอะไรนะตรงนี้ก็บอกความเร็วครับเป็นหน้าจอ เอ บี นะสวยๆตรงนี้ก็ โอ้โหน่าแจ่มเลยผมว่าโอเคนะ ผมว่าทำมาดีครับนะแล้วก็มีหน้าจอด้านล่างครับเป็นหน้าจอทรงสปอร์ตบอกรอบนะครับบอกรอบเครื่องนะครับถือว่าทำมาดีแล้วก็สภาพพวงมาลัยครับไม่ไม่ลอกอยู่แล้ว อ่าสวยๆอย่างนี้พร้อมกับระบบ Cruise Control ครับ สามารถล็อกความเร็วได้ด้วยนะอ่านะแจมๆครับนะแล้วก็มีระบบการวางสายการรับสายตรงนี้ครับชุดเมนูต่างๆนะครับนะสามารถกดเลื่อนได้เลยนะครับนะเขาก็จะมีบอกเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม สามารถตั้งเวลาได้เลขไมล์คันนี้ครับนะแสดงอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรครับอุณหภูมิภายนอกครับสามสิบเอ็ด องศานะครับก็ถือว่าโอเคทำมาดีแล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี นะครับสามารถเชื่อมต่อ บลูทูธได้นะครับนะเชื่อมต่อบลูทูธได้ยังไงนะครับนะ เคยเห็น ยู เอส บี ที่รับสัญญาณบลูทูธไหม อ่าอย่างนั้นอ่ะอยู่ประดับยนต์ประมาณไม่เกินห้าร้อยนะเอามาเสียบอ่า ยู เอส บี ตรงนี้ได้นะครับนะตรงนี้ได้เลยนะครับนะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะมีช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์ให้ เอ ยู เอ็กซ์ มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ถือว่าโอเคนะครับนะแอร์แบ็กบอกเลยว่า สุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับนะสุดติ่งกระดิ่งแมวให้ความปลอดภัยมาเยอะนะครับนะแดชบอร์ดสวยๆจุดวางพระจุดวางอุปกรณ์จับโทรศัพท์แทบไม่มีเลยนะครับและที่สำคัญครับมีนี่ครับ กระจกมองหลังครับตัดแสงออโต้สามารถเปิดใช้งานได้ปกติแล้วนะครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับแล้วก็ที่สำคัญไฟสีขาวครับนะสว่างไสวแน่นอนนี่มีมาให้นะครับ กระจกนะครับฝั่งคนขับนะมีกระจกมาให้ทั้งสองฝั่ง ตัวเกียร์นะครับนะเป็นเกียร์ออโต้สวยๆก็เป็นสไตล์ของ ซีวิคเขาอยู่แล้วนะครับเบรกมือแจ่มๆแบบนี้ มีที่วางของที่วางแก้วให้นะตัวดันแก้วมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับ และที่สำคัญนะที่พักแขนนะครับ มี ยู เอส บี มาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับคนอยากชาร์จโทรศัพท์นะอ่า <coughs> ตรงนี้เป็นสำหรับอ่าที่พาดนะที่พาดสายโทรศัพท์เพื่อไม่ให้เวลาเราปิดเนี้ยนะไปทับสายก็สามารถเอาสายยาวมามามาเชื่อมต่อโทรศัพท์วางตรงนี้ก็ได้นะครับนะ ก็ถือว่าทำมาดีครับนะสภาพหลังคาด้านบนแจ่มๆแบบนี้เลยโอเคก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะด้านในโหมด Econ มีมาให้นะครับโหมด Econ มีมาให้แอร์นะครับนะออโต้อยู่แล้วครับนะสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ของห้องเครื่องกันนะครับนะ ของห้องเครื่องกันแล้วก็ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันนะว่าจะอยู่ในสภาพอะไรยังไงนะครับ มา ที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับนะถือว่ากว้างขวางเลยนะสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลยนะครับนะประมาณอ่า ประมาณ สี่ถึงห้า ใบนะครับนะ สี่ถึงห้า ใบแล้วก็พื้นที่เหลือๆด้วยนะครับกันรอยอยู่ในสภาพดีครับ ไม่ค่อยลอกเยอะนะครับนะไม่ค่อยลอกเยอะแต่ถือว่ายังอยู่ภายในยังโอเคอยู่นะสำหรับคันนี้ ก็สวยๆแจ่มๆนะครับอ่าแล้วก็ มีตัวหุ้มนะมีตัวหุ้มอ่าสำหรับตัวขายึดนะแต่ขายึดบอกเลยว่าไม่หักไม่งอนะครับนะไม่ต่อไม่เชื่อมครับ แล้วก็หัวน็อตนะขออนุญาตดึงให้ดูนะครับนะ หัวน็อตเห็นไหมด้านในครับ สีไม่แตกครับ อ่าสีไม่แตกนะเห็นชัดไหมนี่นี่นี่สีไม่แตกนะไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนทั้งสองฝั่ง รถที่นี่ครับรถเกรด A ครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับขออนุญาตดึงอีกฝั่งหนึ่งละกันนะครับ นี่เลยนะครับ หัวน็อตสวย นะหัวน็อตสวยทั้งสองฝั่ง สามเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องมาดูรถตัวจริงครับดูผ่านกล้องผมเนี่ยบอกเลยว่าตัดสินใจได้ง่ายครับนะเพราะว่าคมชัดเห็นทุกซอกทุกมุมนะครับ คันนี้ใครไวกว่าได้ก่อนครับนะรีบจองมาครับจองมาก่อนได้สิทธิ์ก่อนครับถ้าไม่ชอบรถหรืออะไรยังไงนะหรือจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านหรืออะไรยังไงผมคืนให้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่เต็นท์เล็กเราเป็นบริษัทแล้วนะครับ ที่จะมายึดนู่นยึดนี่นะครับนะผมคืนให้เต็มจำนวนอยู่แล้วนะครับนะสำหรับคันนี้ก็สีสวยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ ครับก็มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับนะเกือบเปิดได้ เก้าสิบ องศาครับนะ มันวางได้สองตำแหน่งนะครับนะสำหรับตัวขายึดของตัวฝากระโปรงนะครับนะตรงนี้ตรงนึงนะที่ผมยึดอยู่นะครับนะและอีกตรงนึงคือตรงนี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชายผมว่าตรงนี้ดีกว่านะเวลาล้างห้องเครื่องเวลาทำความสะอาดหรือเวลาเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับท่านผู้ชายน่าจะทำเองได้นะครับนะแต่ถ้าผู้หญิงตรงนั้นก็ถือว่าโอเคนะถือว่าทำได้เหมือนกันแล้วหัวน็อตครับ นี่คมๆแบบนี้ครับสีไม่มีแตกแน่นอนนะครับทั้งบนและล่างสันเหลี่ยมคมๆแบบนี้ครับการตีโป่งเห็นได้ชัดครับนี่รหัสน้ำยาแอร์ครับนะ หนึ่งสามสี่ เอ มีมาให้แล้วเรียบร้อย คิว บาร์โค้ดจากโรงงานมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับสันเหลี่ยมคมๆแบบนี้หัวน็อตแจ่มๆทั้งบนและล่างคานข้างซุ้มโช้คครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมกล่องฟิวส์ในสภาพดีครับแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้แล้วก็คานข้างคานหน้าหม้อน้ำครับหัวน็อตบอกเลยว่าคมกริบนะครับนะคมกริบแบบนี้ไม่หักอยู่แล้วไม่มีตัดไม่มีต่อไม่มีเชื่อมครับจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ นี่ระบบ เอ บี เอส มีมาให้นะครับซีลทางมะพร้าวอยู่ครบจากโรงงานเครื่องยนต์บอกเลยว่าอึดถึกทนแน่นอนครับรอยน้ำมันเยิ้มแทบไม่มีนะครับให้ดูก่อนไดสตาร์ทครับหินยันทองแดง คันนี้แจ่มที่สุดแล้วนะครับนะใครอยากได้คันนี้ติดต่อมาเป็นเครื่องเบนซินครับนะขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรครับสี่สูบสิบหกวาล์วเลื่อนปื๊ดปาแน่นอนนะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้าอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับ สิบห้า อยู่แล้วนะ สิบห้า กิโลต่อลิตรครับนะคันนี้สวยๆใครอยากได้ตัว เอฟ บี คันนี้ครับนะสามารถติดต่อมาได้เบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างแล้วผมขอเวลาคุยแค่สิบนาทีในการสอบถามข้อมูลนะครับใครอยากได้รีบจองมานะครับนะรีบจองมาเลยครับนะส่วนรายละเอียดเงินจองอย่างเงี้ยนะครับนะถ้าไม่ชอบหรืออะไรนะถ้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านผมคืนให้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ